อันนี้แบบ
นะ
ไอ้ไป
มันมารอบเดียว
มีหน้าที่มึงให้มึงดูแลพี่เปา
ได้ครับ
ใช่เป็นเด็กดีนะเขาพูดอะไรต้องฟัง
เดี๋ยว
ครับ
โอเค
ไปเป่า forever จำไว้
อันนี้ก็ฟังใครเนี่ยพี่ใครฟังใครเนี่ย
สามเอ็ดข้างบน
แล้วขาดอีกสิบขาดอีกสิบไปไหนอ่ะ
รีลอดกำลังเข้าอะไรเต็มไปหมดเลย
ใครนับตัวไหมเนี่ยสามสิบเก้ารวมไอ้จุงแล้วนะ
มีมีมีอีกสองอยู่ที่หลัดกลางไอ้พิงไก่โมโหไอ้หัวข้ามไอ้แจ็คมันเอาให้เว้ย
ถ้าอะไรนะ
ถ้าแทนเมื่อวานตอนแรกตอนแรกที่ว่า
คนคนคนเราน้อยกว่ามันปะตอนหัวข้าม
น้อยกว่าสามคนครับ
อันนี้อันดับหัวข้ามเราคนน้อยกว่าชนะมา
เฮ้ยวันนี้ก็ต้องชนะ
คือแว็กเนอร์แว็กเนอร์จูนเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ก็ก็ดีกว่าแท็กอะ
สนามเลี้ยวเอาอันไหนอันไหนเลี้ยวง่ายครับ
อ่าแว็กเนอร์เลี้ยวง่ายสุด
เอาเอาเอาแว็กเนอร์ครับ
ไอจุงเอาใช่ไหมแล้วอีกคันนึงอายุกับไอไลออนใครจะเอา
ให้ให้ไลออนได้ครับนะผมใช้แท็ก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปอดอปก่อนไปอดอปก่อน
กูจะปลุกยังไงดีวะเนี่ยมาแล้ว
เขาเปิดแล้วอยู่ครับ
ตอรอตอรอ
เยอะๆ
ไปก่อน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  ไปก่อนไปก่อน เคสสองเคสอุ้มไปไม่มีปัญญาหรอกเคสสองเคสให้เขาอุ้มไป ไปก่อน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  เพื่อนเพื่อนเราโดนระหว่างทางนะ
น่าจะเคสสองเคส
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ตรวจเยอะไม่ต้องกลัว
เขาไม่น่ามา airdrop เต็ม
กูก็นึกว่าผิด
อาจจะปล่อย airdrop ด้วยซ้ำ
ปล่อยดีปล่อยแล้ว
น่าจะปล่อยน่าจะปล่อย airdrop แล้วอุ้ม
เพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดนอุ้มตอนห้าทุ่มนะจำไว้ด้วย
อาจจะมารอช้อน airdrop ด้วยนะถ้าเราตายอ่ะ
เดี๋ยวพอไอ้
ได้เปรียบครับ
มึงเห็นป่ะพอพอซีซิกเข้ามามันจะเข้ามาทางมุมซ้ายเห็นป่ะแล้วเดี๋ยวเราอ้อมขึ้นเขา
มันอยู่นอกวง
เออนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวเราอ้อมขึ้นเขาบีบให้มันลงมาเล่นข้างล่างแล้วไปตีกับ แอล เค มาวิ่งเลยขึ้นขวาเลยขึ้นเขาขวาเลยแล้วบีบลงไปบีบให้มันไปชน แอล เค
เป็นเนินด้วยนะระวังด้วยนะเนินนะ
โอ้นะบ้าไปบ้าไปบ้าไป
ถอยมาถอยมาเลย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 เอา แอล เค ซ้ายเอา แอล เค ซ้าย แอล เค น้อยกว่า ชุบได้ชุบไปชุบได้ชุบไป
มาแพ็คเอา แอล เค ก่อนมาแพ็คเอา แอล เค ก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตายเด้ง
มาแพ็คมาแพ็ค
ปล่อยเพื่อน
ดูหลังให้
มาแล้วนะ แอล เค มาแล้วนะด้านหลังด้านหลังดูด้วยดูด้วยด้านหลัง
ระวังระวัง
เอาซ้ายเอาซ้ายเอาซ้าย
โอเค
เอา แอล เค เอา แอล เค เอา แอล เค แล้ว แอล เค ซ้ายมือก่อนเอา แอล เค ซ้ายมือก่อนซีซิกปล่อยไป
ตามกูตามกูช่วยกูหน่อย
โอ้ยเอ้ยกูโดนเข้าหลัง
ครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อย
กูเกิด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 
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อยครบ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 
อยู่ครบอยู่
ตาย
สวยพี่
ชุบไปออนชุบไปออนนะ
ตายชุบเพื่อนอย่าลุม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 ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเร็วรีไฟรีไฟ
กูตายสองรอบแล้วเพื่อน
ลบลบ
ตาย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 เยอะตายเยอะซิกซิกไม่ไหวบอกเลยว่าซิกซิก
ตาย
กูตอน
ตาย
เกิดมาเจ็ดเจ็ดเจ็ดเกิดมา
ตายเกิดอีกหนึ่ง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 ชักไอ้โมโหดูเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เพื่อนกูตื่น
สวยหมดแล้วอย่าเพิ่ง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 เก็บของนะ
หมดก่อนนะหมดชุบเพื่อนชุบเพื่อนขึ้นมา
ชุบเพื่อนขึ้นมาเลยชุบเพื่อนขึ้นมาเลย
ชุบพี่ม่วงชุบพี่ม่วง
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
สีเสื้อดูเขายาก
เออ
ชุบพี่ม่วงแล้ว
ตาย
สวยสวยหมดหมด
ใครชุบใครพูดนะ
พอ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 อย่าเพิ่งเก็บของอย่าเพิ่งเก็บของ
วาง ASAP มาอีกรอบหนึ่งนะ
อ่านะอยู่บน
อ่า reset หมดยังเราเกิดหมดยัง
ไม่รู้นะเห็นต้มๆ
เอซเราอยู่ข้างบน ASAP เราอยู่ข้างบนเห็นปะ
เก็บปุ๊บเดี๋ยวขึ้นรถเลยขึ้นรถแล้วไป reset ที่เลเวลล่างเอาเกาะ
ขอขอคนนึงเฟี้ยวเฟี้ยวไล่ไล่ ASAP ที่มันเป็น spy ให้หน่อยไล่มันไปอ่ะอย่าให้มันตามเราเข้าใจปะเออโมโหก็ได้โมโหอย่าไปคนเดียวนะต้องคือต้องไปแบบต้องไปแบบได้เปรียบอ่ะ
ได้พี่เริ่มเข้าวอนะทุกคนอ่ะได้พี่
บอลในดักแชทนะ
เฮ้ยใครใครขาดแล้วไปจ่อไปจ่อขอบวงเลยไปจ่อตรงรถเราเลยไปจ่อรอตรงรถเราเลย
หกแปดห้า
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปไปไปเอาเกาะไปเอาอะไรก่อนเลย
เอ็ลงไม่ได้พี่บดี
เห็นปะข้างบนอ่ะเห็นปะ
ทำไมล่ะเมื่อกี้รถมันบั๊ก
เฮ้ยใครตามกูมาได้ตามมาคนดิมึงเห็นปะข้างบนอ่ะเออนั่นน่ะไล่ไปดิ ASAP หมดเลย ASAP หมดเลย ASAP หมดเลยข้างบนอ่ะ ASAP หมดเลย
มาแล้วมาแล้ว
มันท่วมเราแล้วมันท่วมเราแล้ว
ลองเลยดิรถแดงอ่ะ
โอ้ยทับคนทับ
คนตายหมดแล้ว
เขาบัมอัดวงเขาบัม
ใจเย็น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 เย็นใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็นด่ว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 นมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไปกูเลยไปกูเลยไปกู
ขึ้นมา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 
จะขึ้นรถเขาจะขึ้นรถ
ตัวมีเคสสามเคสเคสสวายอยู่
เพิ่มนะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ต้องช่วยรอก่อนรวมก่อนรวมก่อนปล่อยได้รวมก่อนรวมก่อนมึงดักดูหน้าต้นทางคนนึงแบบดูไกลๆเลยอ่ะเผื่อมันมาจะได้บอกเพื่อนถูก
คือน่าจะมีตัวหลักด้วยนะที่โดนเปย์อ่ะระวังไว้ด้วยนะ
หนึ่งสองสามสี่มาแล้วมาแล้วขึ้นรถแล้ว
เบิร์ดมึงเอามึงรวมไฟใหญ่เลยดิจะมีกูไอตีช่วยเพื่อน
โอเค
เอาไฟใหญ่เอาเลย
เอาอยู่แล้วเอาอยู่แล้วเอาอยู่แล้วเดี๋ยวรอก่อนมี
ไปคนเดียวนะตีคนเดียวนะ
เอางี้รวม
สิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
รวมตึกแดงกระหลัดกลางรวมรวมตึกแดงกระหลัดกลาง
โอเคครับ
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ไปพี่
ขอไว้หน่อยเฮ้ยขอไว้หน่อยเดี๋ยวเวลาช่วยเพื่อนน้อย
จะเอาจะเอาฝูงน้อยไม่เอาฝูงใหญ่
เอาฝูงใหญ่เลยเอากลุ่มใหญ่เลยเดี๋ยวขับไปเดี๋ยวเจอก็เอาไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆไม่ยาก
หลังหลังหลังเตเดียม
มันต้องมีคนสวิตบ้านเราต้องเยอะกว่าเราต้องเยอะกว่า
เราเยอะกว่า
ถ้าเราชนะไฟใหญ่จะเป็นเกมจะเป็นของเราทั้งวันเลยวันนี้ให้เวทตามมาไปออกเมือง
นะตามนะ
ว่ามันน่าจะรอโคบเพื่อนมากกว่ามึงเกาะกลุ่มไว้นะเว้ยไม่ต้องเร่งตามกูนะกูจะไปสเกลให้ก่อนเรามีระเบิดเรามีระเบิดบ้านปะ
ข้างหลัง
เรามีระเบิดบ้านไหมระเบิดบ้านอ่ะ
พี่มีพี่เดมอนสี่ลูก
โอเคโอเคโอเคเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
บ้านเขาเป็นไงครับ
แต่บ้านเงียบมากบ้านเขาเงียบมากบ้านเขาเงียบมาก
พวกผมจอดอยู่หน้าปั๊มนะครับ
เกาะกลุ่มอยู่ข้างนอกรอล่าเรา
ไม่มีคน service เลยเขาไม่เล่นบ้านเลยเว้ยเขาไม่เล่นบ้านเลย
แสดงว่าเขาเล่นแรกเล่นแรก
กูว่าอยู่ในเมืองล้านเปอร์เซ็นต์
อูกลาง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 น้อง
โอเคโอเคโอเค
อยู่กลางหมดเลยทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยอยู่หมดเลย
เรารวมกัน
มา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 อู่กลางเลยอู่กลางเลยไปเลยกลับเลย
อู่กลาง
เอาไว้หน่อย
กูทันอยู่แล้วกูทันอยู่แล้ว
ผมโดนผมโดน
ตรงไหนพูดมาพูดเลยพูดขับออกเมืองขับออกเมืองมาให้ได้พวกกูอยู่หน้าออกเมืองหมดเลย
เรื่องส่งมันไม่น่าจะได้
เงียบไปแล้วเงียบไปแล้วไม่เป็นไรเราเราเอาที่เหลือเพราะมันต้องอุ้มต่อ
มันโดนย้ำอยู่มันโดนย้ำอยู่มันโดนย้ำ
เอา
ไปแล้วนะ
ออกออกออกอูออกอูออกอูออก
ไปกระดาษกลาง
กระดาษกลาง
เอาตัวเอาตัวเอาตัวหลุดเอาตัวหลุดเอาตัวหลุด
มามากูเอาได้กูเอาได้มาชนกูอยู่มามามาตรงไหนอูเลยตรงอู
ปั๊มมาเลย
ตรงฝั่งเหิน
ปั๊ม
บัมเลยบัมเลยเล่นบัมเลยเข้าไปบัมเลยเข้าไปบัมเลย
โบสุนจัดและโบสุนจัด
เอาทุกคันเอาทุกคันจังหวะมันจะหล่น
คันไหนซุนเอาคันนั้นก่อน
เอาทุกคันจังหวะจะหล่นเอาทุกคันจังหวะจะหล่น
เลมโบเลมโบเลมโบ
มาก
แลมโบมันจะ
เอาซุนมาก
เลมโบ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 
แลมพัง
เขาต้องแลมโบเฮ้ย
เขาต้องลงแล้วแลมโบเขาต้องลงแล้ว
หล่นแล้วหล่นแล้วลงแล้วลงแล้วลงแล้วต้องเล่นเลยลงเล่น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 
ต้องแพ้กัน
ใครมีหน้าที่ลงไม่ต้องอยู่บนรถ
แล้วลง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 แล้วบนรถปืนบนรถตัดปืนบนรถก่อนให้ถือปืนอ่ะ
ไปข้างหลังตัวหนึ่งข้างหลังตัวหนึ่งไอ้บอย
ตาย
หล่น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 หมดหล่นหมดมันกินยากินยาได้กินไป
เดี๋ยวพอระวังหลัง
ระวังไม้ระวังไม้กินยาได้กิน
แทงไปไฮมอนแทงไป
นะผมชุบพี่เปา
เออชุบไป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 พี่เปาลุกแล้วพี่เปาลุกแล้ว
พี่โนพี่โนพูดผิดพี่โนลุกแล้ว
เอามันเอามันไอ้เหี้ยคนละระดับ
เก็บตัวชุบเก็บตัว
โชนไปโชนไปเหี้ยคนละระดับไอ้สัตว์โชว์ไปโชว์ไป
ใครตายได้หนึ่งนิดชุบจุกใครตาย
จุกจุกแล้วนะ
ไม่ตายผมไม่ตายผมไม่ตาย
ตรงกลางตัวชุบตรงกลาง
กูยิงแล้วกูยิงแล้วไอ้เจ๊กูยิงแล้ว
เราได้เยอะกว่า
ห่อเลยห่อเลยห่อห่อห่อไม่ต้องสู้แล้วฟังไม่ต้องสู้แล้วห่อออกไป
ห่อ
ห่อออกไปห่อออกไป
ชุบไปจุงแล้วชุบไปจุง
น้อง
ผมตัดผมตัด
นี่นี่ชุบชุบชุบอยู่ข้างรถกูตัวหนึ่งชุบอยู่ข้างรถกูตัวหนึ่ง
ชุบ
ระวังระวังไม้ระวังไม้ต้องบูทต้องบูท
บูทกูมึงต้องบูทกู
ไอ้จุ่มลุกสวยสวยสวยไอ้จุ่มลุก
ไปเลยไปเลยห่อได้ไปก่อนไปก่อน
ตัวชุบอีกปะเนี่ย
ชุบโยชุบโย
ตายตายตาย
ไอ้ไทยไม่ต้องเล่นไทยไทยไม่ต้องเล่นไทยห่อเลยเนี่ยห่อเลยห่อเลย
ตำรวจไม่ได้ไม่ได้พูดเหี้ยอะไรเลย
ห่อไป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 
ได้เยอะกว่า
ยิงตำรวจหน่อยยิงตำรวจ
ห่อไปห่อไป
ไป
ห่อไป
ยิงตำรวจไป
เดี๋ยวชุบเพื่อนก่อนนายใหญ่
ปืนหล่นแล้วปืนหล่นแล้วปืนหล่นแล้วกินยามันกินยา
พี่ว่างป่ะพี่
ขึ้นมาม่วงขึ้นมา
ไปพี่ไป
กูไปแล้วนะกูได้แล้วนะกูได้หนึ่งนะ
ผมเหลือแปด
กินยากำลังกำลังไอ้นี่
ไม่งั้นผมล้มแน่เมื่อกี้ได้มาหนึ่ง
ศพหายไปศพเด้งหายไปศพหนึ่งครับ
ฟัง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 ใครอยู่ตรงไฟบอกให้ออกมาเลยถอยมาเลยทิ้งไปเลยเริ่มใหม่พอแล้วพอแล้วตรงนั้นน่ะ
รถติดอ่ะรถติดอ่ะออกไม่ได้อ่ะ
ตำรวจมันอยู่เยอะเรา
เราเราเพื่อนเรา
มันไม่มีความหมายตรงนั้นน่ะไอ้ตีตีโคบไว้โคบไว้โคบไว้
เราไม่ได้มีตำรวจมีตำรวจมีตำรวจ
เซอร์เห็น
รถกูพังรถกูพัง
ข้างใน
มึงหาเล่นเลยไอ้ม่วงหาเล่นก่อน
เดี๋ยวผมเบิกรถพี่ไปช่วยเพื่อนเหมือนเดิม
เออเดี๋ยวกูไปช่วยต่อ
ตอนนี้ต้องถามต้องถามว่าใครอุ้มกี่คนอุ้มไม่อุ้มเหลือกี่คน
นี่อุ้มนี่อุ้ม
หนึ่งอุ้มหนึ่ง
ฟังฟังใครไม่อุ้มออกมาที่เดิมใครไม่อุ้มออกมาที่เดิม
เดิมโอเคครับ
มามามาเราเราเหลือเยอะไหมเราเราอะ
ที่เดิมมารอย้ำที่เดิม
แต่ต้องเหลือเยอะอยู่แล้วเราอุ้มหนึ่งหนึ่งอยู่แล้ว
ขึ้นรถแล้ว
ใครพร้อมอ่ะมาเลย
มันมีประมาณสิบนะมันเหลือประมาณสิบนะฟังกูมันเหลือประมาณสิบกว่า
แค่สิบคน
ตำรวจเริ่มออกแล้วตำรวจเริ่มออกแล้วลุงทอม service บ้านเลยลุงทอมหลุดไปแล้วหนึ่งนะออกไปแล้วหนึ่งปล่อยปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไป
ไอ้เฮียมึงอย่าไอ้บอยอุ้มดิอุ้มไม่ได้
มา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 นี่ตัวหลุดสองคันตัวหลุดสองคันสามคันสามคัน
หน้ากระดาษตีแล้ว
ปั๊มบนขึ้นปั๊มบน
ขึ้นปั๊มบนสี่คัน
ตามอยู่
ตามกันมาตามกันมาให้หมดเลย
ตามอยู่ตามอยู่
ปั๊มแล้วปั๊มแล้ว
สี่คันมาเร็วปั๊มบน
ถึงแล้ว
ไปหน้าโรงพยาบาลไปหน้าโรงพยาบาลใหญ่
ขึ้นที่แปดของขึ้นที่แปดของขึ้น
วอลลัมโบ
เลี้ยวดิ
วอลลัมโบอยู่
ที่แปดพังที่แปดพังที่แปดพัง
ที่แปดพังไปเอาไปเอาตรงสี่แปดก่อนก็ได้นะ
ข้างหลังเราโดนข้างหลังเราโดน
ตรงนี้ตรง
แปดสี่แปดตัวเดียวสี่แปดตัวเดียว
เร็ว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 
มาช่วยตรงแลมโบหน่อยตรงตรงเขาบังกันอยู่ตรงแลมโบอ่ะใครใครว่างเนี่ยเอาได้ก็จบ
พอพอพอพังแล้ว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 
พังแล้วพังแล้วพังแล้วมารวมมารวม
รอรอรอ
ไปเล่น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 เร็ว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 กินยากินยามันกินยามันกินยาคนนึง
ตัวนี้คนนี้สอง
สวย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 
คนเดียวเฮ้ยอย่าลุมสวยพอพอเลย
ใครใครใคร
ห่อห่อไปเลยห่อไปเลย
ผมห่อไปแล้วครับผมห่อไปแล้วครับผมห่อไปแล้วผมห่อครับนะ
โอ้โหยังไม่ทันแล้วมันถึงลูกตองแล้วมันถึงลูกตองแล้ว
ยิงตำรวจ
ตำรวจแม่งตามแต่ที่อู่
เปียที่หอเปมาที่หอเป
สองตำรวจตำรวจบอกว่าไอ้เซเว่นนะฟิกพี่สมนะ
คุมเลยอ่ะ
มึงไป reset ยังไงวะให้ไม่มีห่อกูถามหน่อยดิ
ครึ่งชั่วโมง
เลยนะผม
ทางลุงไก่เก่าพี่ฟอร์รี่อ่ะฟอร์รี่ฟอร์รี่
ทีมทีมทีมล่าเลยนะ
เอาต่อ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 
เขาน้อยลงเรื่อยๆเขาน้อยลงเรื่อย
ตรงนั้นเลยตรงน้าเบิร์ดอ่ะไอ้รถรถประมูลอ่ะ
กูเห็นแล้วเดี๋ยวกูเอาเองเดี๋ยวกูเอาเองเดี๋ยวกูเอาเอง
ไปกระลาตีตรงไปกระลาตี
เดียวเลย
อยู่เขาโคเคนลุงลุงไปตรงโคเหล็ก
ๆเข้าเยอะไม่ต้องเล่นนะเว้ย
ยางแตกหนึ่งยางแตกหนึ่งยางแตกหนึ่ง
เลี้ยวเลี้ยวหน้าร้านหรู
หนีกูยากหน่อยกูบอกแค่นั้น
เรือผมเบิกเรือ
ตรงอุโมงค์ร้านหรูเลยชนอยู่
เรืออุ้มได้ไหมเบิกเรืออุ้มได้ไหมพี่
ไม่ได้ไม่ได้ประเทศเราอุ้มน้ำไม่ได้
ยังไม่ประกาศ
แล้วทำไมคิดไปอุ้มกันตรงนั้นอ่ะงง
ติดติดพี่ซุนซุนซุนพี่ซุน
ไปโคเหล็ก
เลยดิไกล
พอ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 
ตรงก่อสร้างตรงก่อสร้างตุนจัด
ลงดิลงลงลง
ให้
เล่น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 
ก่อสร้าง
เล่นเลยมาเล่นเลย
สร้างตรงกระลาดพี่ตี
มาเติมอีก
ตีเซได้ไหมตีเซ
ล้นล้น
ตกสิบแปดตก
ล้นสอง
ตกสิบแปดตกตัวหนึ่งสองตัว
ลงเล่นได้นะ
มาละ
ล้นเล่นล้นสวยหอ
มารวมมารวมมารวม
ห่อเลยม่วงม่วงม่วงห่อเลยม่วงห่อเลย
ผมหนึ่งพี่
สวย
ตายตายหมดหมดหมดเขาเยอะกว่า
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
เลย
ชุบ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 
เพื่อน
ชุบกะปิชุบกะปิชุบกะปิ
ชุบเลยมันล้มชุบไปเลย
ชุบเลยชุบเลยชุบกะปิชุบกะปิแล้ว
ซ้ำ
ปีแล้ว
หน่อยซ้ำหน่อยตัวนี้ส่งแล้ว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 ตำรวจทีมาเขาไม่มานะ
ตีมันอยู่หน้ากูเลย
กูหล่นนะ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 
เอาดิ
ทุบบนรถเขาชุบ
เดี๋ยวกูซ้ำเดี๋ยวกูซ้ำไม่ต้อง
ให้แบเล่น
ปาดน้อง
โทษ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 
ไป
เดี๋ยวผมห่อเดี๋ยวผมห่อ
หัวเมียไม้ออกไม้ออก
ไม้ออกไม้ออกสิจะเอาใครจะเอา
กูไอ้กระจอกไอ้สัตว์อย่าทะลึ่งไอ้เหี้ย
เอาให้หน่อยกันหน่อยไว้ไอ้เฟิร์กกันให้หน่อยเพื่อน
สัตว์เอ้ยโดนสวนไม้
รถกูรถกูอยู่ฝั่งนู้นรถกูอยู่ฝั่งนู้น
ถ้ารถอยู่ไกลไม่ต้องอุ้มรถออกไกลตำรวจมาแล้ว
ก่อนตำรวจจะมา มันจะตะกี้จะหนีได้นะแต่หนีไม่ได้เว้ยคือต้องยื้อให้มันแบบอุ้มเราไม่ได้เว้ยคุณผู้ชมเมื่อกี้นี่คือดีสุดแล้ว
พี่พี่หนูเจอศพหนูหนูเอาเลยได้ปะ
ได้หนูเอาไปเลยเอาไปสิหนู เต็มระบบให้เต็มระบบให้กับเอแซเต็มระบบให้
โนกิโนกิว่าหลังอุ้มถ้าถ้าเป็นศพอุ้มคามือไว้นะ
เลข
ก็อุ้มคามือ
เลขอะไรครับ
เลขสี่หกศูนย์ครับ
ไปที่เดิม
อยู่มีแตวอยู่มันทิ้งศพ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 
ไปที่เดิมไปที่เดิม
โทรหาเพื่อนโทรหาเพื่อนเออกูเห็นตัวหนึ่งหลังบ้านหลังบ้านตัวหนึ่งหลังบ้านตัวหนึ่ง
ไปรับเพื่อนต่อเลยไปรับเพื่อนต่อเลย
ฮออยู่แถวโอยา
ตรงเขื่อนนะพี่ นี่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 
โอเค
ใครอุ้มอ่ะใครอุ้มฟังไว้นะพึ่งตัวเองนะเว้ยพึ่งตัวเองก่อนใครที่อุ้มอ่ะ
ครับนะครับนะอยู่นะ
ทราบทราบทราบ
พี่เขาโอเคแล้วนะพี่เขาโอเคแล้วนะ
ไอ้ไอ้คนอื่นอ่ะคนคนคนอื่นรวมรวมตัวเลย reset รวมตัวเลย
ไอ้สะพานบ้านฟาเตสอะพี่
กูอยู่บ้านฟาเตสกูอยู่บ้านฟาเตสกูอยู่บ้านฟาเตส
แม่งมาแตงเนี่ยที่อาวันตามอ่ะนั่นแหละแตกแล้วอย่างนึง
ชนกูชน
อยู่หน้าแถวหน้าบ้านฟาเตสมาแตงพยายามปิดได้
หล่นคนโดนคนโดนคนโดนคนเชี่ยมันไม่หล่น
หลังขวาเราเดียวหลังขวาเราเดียวหลังขวาเราเดียว
แล้วแต่ตันจีอ่ะ
ยิงตัวได้ยิงตัวได้ยิงตัวได้
หล่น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 จับเลยจับเลยจับเลยเดี๋ยวกูชูเบง
พี่ไปทางไฮเวย์โรงพยาบาล
เดี๋ยวกูชูเบงเดี๋ยวกูชูเบง
นะครับ
อ่ะไอ้หมอชุบเลยหมอชุบหมอชุบ
ไม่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 
โอเคครับ
ป้าใครโอเค
เหลือกี่นาทีอ่ะเหลือกี่นาที
สามสิบสองครับนะ
ตัวขึ้นมาตัวขึ้นมาขึ้นกลัวมากับ
เหลือเท่าไหร่นะ
สามสิบสองครับ
พี่โน่เปิดรถหน่อยครับ
อีกซ้าย
สามสิบสองอันนี้
ต่อเลยต่อ
ไฟเยอะ
ไอ้เจ๊ในคุกเพื่อนเราช่วยไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ครับเพื่อนมันเต็มเลยตอนนี้เต็มคุกเลยอ่ะ
กูเห็นละกูเห็นละ
พร้อมเคสอยู่ไหนพร้อม
บ้านตรงปั๊มตรงปั๊มตรงบ้านตรงปั๊มตรงบ้าน
แป๊บนึงมึงเขาไม่ได้อยู่เลยพี่ตีแป๊บนึง
ยังลุดยัง
แล้วหลุดแล้วมาเลยมาเลยออกไปเล่นเลยออกไปเล่น
หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านตรงปั๊มอ่ะตรงปั๊มหน้าบ้านอ่ะ
ปั๊มยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ตรงปั๊ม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 ยังอยู่
ปั๊มหลุดสองสามตัวเลยปั๊มปั๊มปั๊ม
อยู่เยอะ
ปั๊มอยู่เยอะปั๊มอยู่เยอะ
ปั๊มอยู่
เยอะมากเยอะมากรีบมาดิ
โบเจ็บแล้วโบเจ็บพี่แล้วโบ
ไปไหนไปไหน
ลัมโบลัมโบ
โฟกไหวโฟกไหว
บ้านรถตำรวจสี่
ใครไม่ห่อบ้านไม่ห่อบ้านห่อ
เอาติดคุกไม่เป็นไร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 เอาตัวอื่นนี่ข้างล่างข้างล่างเร็ว
เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้
มามามาเพิ่มนี้มาเพิ่มนี้พวกเรามาเพิ่มนี้
เคลียร์อะไรไม้จักรพรรดิเคลียร์อะไรพี่อะไรพี่อะไร
โดนยิงครับโดนยิง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอกันกี้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
หล่นหนึ่งหล่นหนึ่งหล่นหนึ่ง
เติมเยอะหาหาเพื่อนหาเพื่อนมาช่วยคนนึงหน่อยได้ปะอยู่หลังปั๊มสอนอเลยเจอแล้ว
ระวังระวังระวังบ้านเขานะระวังบ้านปั๊มคนนะเว้ยระวังปั๊มคนนะ
อู่กลาง
หล่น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 รถหล่นรถ
แฟงกี้ตรงไหนก็
หลังสอนอครับหลังปั๊มปั๊มหลังสอนอ
หัวใจจัดเลยเฮียเนี่ย
ใช้ปืนยิงอยู่นะ
กูโดนลุมนะกูโดนลุมหล่นหมดแล้วหล่นหมดแล้วเหลือแค่แลมโบหล่นหมดแล้วมึงเห็นเปล่าไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวมาช่วยหน่อย
เชี่ยมันโดนผม
ติดคุกเยอะไม่มีใครช่วยหรอ
นี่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 
หายไปวอดเลยเฮียคันนี้
ไอ้แฟงเหินเข้าไปมันพวกมันอยู่
มันรัวเลย
ยิงหน่อยยิงหน่อยชุบเพื่อนอยู่
อยู่ไหนแล้วมันอยู่ไหน
ด้วยเฉย
แลมโบหล่นสองแลมโบหล่นสองแลมโบหล่นสอง
ยิงนะเราชุบไปอีกนะ
อย่างโง่เลยเฮีย
ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา ตรงเนินเอาได้ป่ะตรงเนินเอาได้ป่ะ
โอ้ยมันมันเล็งอยู่มันเล็งอยู่ตำรวจตำรวจ
ตำรวจยิงโอเคโอเคเก็บอาวุธเก็บอาวุธเลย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 เฮ้ยเราไอไอไฟเมื่อกี้เรา reset ครบยัง
แล้วตื่นหมดตื่น
เออเนี่ยรอเลยรอเอาต่อรอเอาต่อเราไหวคนเราเยอะกว่ามัน
ลำโบแตกสองล้อลำโบแตกสองล้อลำโบแตกสองล้อ
ครับเห็นขยะ
ไล่ลำโบอยู่ไล่ลำโบอยู่ไล่ลำโบอยู่
ไล่มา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 ไล่ลำโบมาไล่ลำโบมา
ลำโบโดนนะ
ตามมาตามมาลำโบลำโบเนี่ยตามลำโบเนี่ย
แปดประมูลระวังซีแปดประมูลลิเบอร์ตี้วอล์กอ่ะ
คุณรอรถเก็บขาด เฮ้ยมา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 
ที่แลมโบจะพังแล้วพี่ที่เดิมที่เดิม
โอลัมโบมันไม่ได้เล่นเลย
แลมโบจะพังแล้ว
ตลอดเยอะตลอดเยอะ
เขาลงเขาลงแล้วนะเขาลงแล้วนะ
ตำรวจตำรวจยังไม่ไปตำรวจยังไม่ไป
ไปช่วยนะ
เฮียอะไร
ฮอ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 
เฮ้ยเส้นแล้วเส้นแล้วมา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 
ไงผมอยู่นี่
ครบดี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 
อาตีอ่ะ
กำลังไปแถวบ้านแถวบ้าน
เฮ้ย
หน่อยมันแรงครับนะตามครับตามครับ
เข้าข้างบ้านกูจะเข้าข้างบ้านกูจะเข้าข้างบ้าน
ปั๊มนะ แถวปั๊มบ้านเราอ่ะ
ร้านเกมมาแถวสี่แยกร้านเกมอ่ะแถว
ไป
ร้านหรูร้านหรูร้านหรู
เยอะ
แรงร้านหรูเบอร์เบอร์เบอร์
แรงจัดเลยเฮีย
ร้านหรูร้านหรู
เดี๋ยวเราหมดแล้วนะตรงเลยครับตรงเลยเข้าบ้านเลยครับชิวๆครับ
ไปกำลังไปกำลังไปกำลังไป
ไอ้กล้วยไอ้กล้วยเดี๋ยวมาอุ้มแทนกูนะอ้วกูต้องไปคุมไฟมึงต้องอุ้มมึงต้องอุ้ม
มันแรงรถมันแรงจัดรถแรงจัด
โอ้รถแรงจัด
สาราจีนสาราจีนตึกลุงแล้วตึกลุงมาตึกลุง
ใครพี่โดนป่ะ
เอาไปไอ้กล้วยเอาไป